ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองหานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์นะพี่น้องวันศุกร์ที่สามมกราคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สี่เจ็ดสอง สองห้าหก ครับเลขล่างก็ออกสองสองเนาะพี่น้องเนาะ ออกตัวเก่าเบิดคู่ตัวได้นะพี่น้องเนาะ ครับงวดก่อนออกสองหกห้า งวดนี้มาออกสองห้าหก นะครับ มาตัวเก่าทั้งสามตัว ครับของเซียนหนองหานพี่น้อง นะครับแต่ว่า พอเตรียมลงวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มาออกวันที่สาม ครับ บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับศูนย์ บ่มาจากตัวเนาะพี่น้องเนาะ ชุดวินมีแต่สองกับห้า นะครับ เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พอเตรียมพามาตามต่ออีกนะครับ เราไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองหาน ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง แปดกับหก ครับชุดวินพี่น้อง เจ็ดสามสองหนึ่ง ครับ เด่น แปดหก แปดเจ็ด แปดสองนะครับ ลอง หกเจ็ด หกสาม หกสอง ครับ ครับเด่นแปดหกแปดเจ็ดแปดสองพี่น้อง ครับมาเบิ่งเลข กันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ หกหกแปดแปดนะครับ เลขสามตัว เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดสองนะครับ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่หกมกราคมสองห้าหกโอ้หก หกแปดตัวพี่น้องพ่อแต้มเขียนแต่หกเจ็ด หกแปดเนาะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งรูดแปดกับหก ครับชุดวิ่งกับเจ็ดสามสองหนึ่ง เด่นแปดหกแปดเจ็ดแปดสองรอง หกเจ็ดหกสามหกสองนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนกันเบิ้ลก็หกหกแปดแปด เลขสามตัวก็เจ็ดแปดหกเจ็ดแปดสองนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มคือมีแค่นี้พี่น้องขอให้สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ พบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม